สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับผมเองว่าว่าที่กับมีโอกาสนะครับผม พาพี่พาน้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมาเยี่ยมอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์ม ที่อยากจะนำเสนอครับพี่น้อง มื้อนี้มีงัวทองแก่ครับพี่น้อง แล้วก็แม่ทองแม่ใหญ่นะครับอยู่อย่างด้านหลังนะครับใส่ร้อยห้าสิบบวกนะครับเจ้าของฟาร์มเพิ่นว่า เป็นครั้งแรกนะครับที่นะครับเปิดตัวที่ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานอยากลองเปิดราคาเบิ่งครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็มีหลากหลายตัวครับมีทั้งหมดอ่าหกเจ็ดตัวนะครับเนาะ
ครับผม
มื้อนี้ครับหกเจ็ดตัวเดี๋ยวทักทายกับเจ้าของฟาร์มเพิ่นจังหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ จิตติพัฒน์ฟาร์มครับ
อ่ากิตติพัฒน์ฟาร์มนะครับพี่น้อง
อ่า ครับผม
นะครับมื้อนี้มาไกลทางย่างศรีสุราษฎร์ครับพี่น้องนะครับผมฟาร์มอยู่บ้านไหนก็ครับผม
ครับ ฟาร์มอยู่บ้านโคกยาว ตำบลดงดวน อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคามครับผม
ครับ ครับผมเบอร์โทรฟาร์มเบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์เก้า ศูนย์ห้าห้า
ศูนย์เก้า ศูนย์ห้าห้า
สามหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง
สามหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งนะครับผม
ไอดีไลน์ตัวเดียวกันครับ
ไอ ดี ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเนาะ
ครับผม
เอาอย่างเบอร์โทรอีกรอบนึงนะครับ
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
ศูนย์ห้าห้า
ศูนย์ห้าห้า
สามหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง
สามหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งเบอร์ไลน์เบอร์อ่าเป็นเบอร์เดียวกันครับพี่น้องอ่าเฟซบุ๊กบ้านในเรียนเนาะ
ครับ ครับครับท่านเด่น
อ่าเฟซบุ๊กก็มีครับติดต่อทางเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์แล้วกันครับพี่น้อง
ครับผม ครับ
นะครับผมมาเบิ่งตัวจริงได้นะครับเดี๋ยวเบิ่งแม่ที่แรกนะครับผมเอาของดีที่เด็ดให้พี่น้องเขาเบิ่งก่อนครับพี่น้องผู้ว่าอยากเลี้ยงงัวโดนนะครับเอางัวทองแก่เนาะ
ครับผม
อ่าตัวนี้เป็นงัวทองแก่ด้วยครับพี่น้องจักเดือนแล้วก่อนในทอง
ท้อง เค เอฟ สามหนึ่งแปดเดือนครับพี่
เค เอฟ สามหนึ่ง แปดเดือนนะครับเนาะ
มีมีใบมีหลอดอยู่
อ่ามีใบมีหลอดครบนะครับ เค เอฟ สามหนึ่ง ทองแปดเดือนด้วยครับพี่น้องแม่นี่เป็นทองที่ใดค่าทองอยู่ครับแม่นี่
ท้องที่สองครับพี่
สองค่าทองครับพี่น้องนะครับแม่นี่สองค่าทองส่วนสูงวัดได้ร้อยเท่าไรครับ
ครับผม ร้อยร้อยสี่สิบเห็นอยู่พี่
อ่าร้อยสี่สิบบวกขึ้นไปเนาะ
นิดนิดนึงครับ
อ่าสี่สิบบวกประมาณร้อยสี่สิบสองบวกเอาผมตี
ครับผม
นะครับเฉียดเฉียดร้อยห้าสิบเพราะว่าอ่างวดทองแก่กับส่วนสูงก็สิยุบลงจังน้อยครับพี่น้องนะครับอ่าส่วนสูงยุบลงจังน้อยเพราะว่าแบกน้ำหนักทอง
ครับ ครับ
นะครับก็ลงประมาณเส้นถึงสองเส้นละพี่น้อง
ครับผม
แม่นี่นะครับทองได้ค่าทองก็ครับ
ท้องที่สองครับพี่
สองค่าทองครับพี่น้องตำนี้มีหมองไหนบ่ครับ
ตำหนิบุมีครับ
บ่มีครับพี่น้องนมลงเลยเด้อครับพี่น้องอันนี้ผมการันตีให้เลยเห็นแล้วนะครับนมไข่แบบไงเลยพี่น้องนะครับเบื้องทางไข่ครับกระดูกไงแข้งขาดีครับพี่น้องแม่นี่ ผู้สนใจเอางัวทองไปเลี้ยงครับพี่น้องนะครับผมกำหนดคลอดกับเดือนกุมภานี่แหละพี่น้องนะครับต้นเดือนกุมภานี่คลอดแน่นอน
ครับ
เอาไปเลี้ยงเอาไปกินน้องงัวไปเลี้ยงข้าวเดียวครับพี่น้องบ่โดนนะครับอดใจรออีกอาทิตย์กว่าๆสองอาทิตย์นี่คลอดแน่นอน ฟังราคานะครับแม่แรกเปิดมา
ผมเปิดไว้แปดสิบห้าครับพี่
แปดหมื่นกับอีกห้าพันบาทงวดทองนะพี่น้องนะครับตัวนี้ เค เอฟ สามหนึ่งในทองเพิ่นนะครับผม
รุ่นหัวแฝดได้ผมบานี่
เอานะครับรุ่นแฝดเนาะทองใหญ่ครับ
รุ่นแฝดท้องใหญ่ครับ
ทองใหญ่แห้งครับพี่น้องแม่นี่ทองใหญ่นะครับผมถือว่าทองใหญ่แห้ง
ท้องมันใหญ่ครับ ครับผม มีรุ่น
ตำนี้บ่มีจะมองนะครับรับประกันให้รถส่งมีบ่ครับบัดนี้
บอบอครับ การขนส่งของเขาก็มีรถมีรถให้ครับแล้วก็
เอาติดต่อรถให้ได้เนาะ
ครับผม
ติดต่อรถให้ได้
แล้วก็การรับประกันของเขาก็คือสากลแหละครับสิบห้ามื้อ
ครับผม
ส่วนงัวท้องก็ครับพ่อแม่พี่น้องบ่มั่นใจก็ให้ไปตรวจซ้ำครับภายในสิบห้ามื้อ
ครับผม เอา
ถ้าถ้ามันบ่ท้องก็เดี๋ยวเขาไปรับกลับคืนครับ
ครับผม เอาแม่นี่ไม่ต้องตรวจได้พี่น้องแม่แรกบาวาที่ก็เอาเอาหัวเอาขืนเคียงรับประกันให้นะครับไม่ต้องตรวจครับพี่น้องตัวนี้
ครับ ครับผม ชัวร์
ท้องแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้อง
อันนี้เขาเขาเขาอุลตราซาวด์เรียบร้อยแล้วครับทุกตัวเลย
นะครับ เอาตรวจเรียบร้อยเนาะ
ผมแจ้งการขนส่งนะพี่
ครับผม
ส่งฟรีร้อยโลนะครับ
อ่าส่งฟรีหนึ่งร้อยโล
ครับผม
นะครับส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลครับพี่น้อง
จะต่อรองได้ครับ
นะครับเอาแม่ที่สองนี่ท้องที่ไหนครับนี่
แม่ ท้องท้องที่สองแล้วครับ
แม่นี่ท้องสองเนาะ
ครับผม
ส่วนสูงประมาณร้อยเท่าไหร่ครับ
ส่วนสูงร้อยห้าสิบสามบวกบวกเนี่ยครับ
อ่าร้อยห้าสิบสามบวกครับพี่น้องตัวนี้บดเต็มใบนะครับผม
ห้าสิบสี่เนี่ยครับน่าจะได้อยู่ โบทครับโบททุกตัวครับ
เอา บดทุกตัวนะครับ เอา เอาตัวนี้ตำนี้บ่มีจะมองนะครับเนาะ
บอครับ
นะตัวนี้บ่มีนะครับพี่น้องแม่นี่คอขากำไลขาดำนะครับ
โบทจัดๆเลยครับพี่
เอาเบิ้งครับพี่น้องนะครับ ตำนี้บ่มีครับพี่น้องเชื่องดีนะครับ
ครับ
เบิ้งครับบดเบิ้งครับพี่น้องบด
โบทมาเต็ม
ลึกๆครับพี่น้องตัวนี้ไผมักงวดแดงบดลึกตรงแม่นี่ครับพี่น้องนะครับช่วงนี้ก็นะครับ ยังมือแรงครับพี่น้องแสงอาจจะบดชัดปันใดต้องขออภัยพี่น้องหลายๆนะครับผม
ไอตัวจริง ตัวจริงมันแดงเลยพี่
นะครับตัวจริงผมบอกเลยว่าตัวจริงสีแดงเข้มครับพี่น้องผมการันตีให้เลยแม่นี่ นะครับผม เอานะครับทองกับพอวีโก้สองล้านนะครับพี่น้อง
ครับ
นะครับผม วาย แซด สองสี่สามทับหนึ่งวีโก้สองล้านของโชคนิมิตฟาร์ม
ครับ
ผสมวันที่สิบสองนะครับเดือนมิถุนาหกหาครับพี่น้องประกันทองให้นะครับเนาะ นะครับตัวทองเรียบร้อยนะครับผม
ตรวจท้องเรียบร้อยครับ
หลายไปได้ครับแม่นี่เปิดไว้
ผมเปิดไว้แปดสิบเก้าครับ
แปดหมื่นกับอีกเก้าพันเอาหนายกขึ้นเห็นพี่น้องเขาเบิ่งจังน้อยนะครับผม แปดสิบเก้าเลยครับพี่น้องตัวนี้นะครับผม เอาแปดหมื่นเก้าพันครับพี่น้องเบิ่งยืนยกง่ามเทียบกับเจ้าของเพิ่นมั้งครับพี่น้อง
ผมสูงร้อยเจ็ดสิบห้าได้พี่
เอาหันหน้ามาละรอในเจ้าของนะครับผม
ผมสูงร้อยเจ็ดสิบห้าได้ครับ
พี่ครับพี่น้อง เอาเจ้าของเพิ่นสูงร้อยเจ็ดสิบห้าครับพี่น้องเบิ่งนะครับบ่น้อยด้วยพี่น้องบ่น้อยนะครับแม่นี่นะครับมีร้อยห้าสิบสามบวกนะครับวัดส่วนสูงเรียบร้อยสนใจก็โทรมาที่กิตติพัฒน์ฟาร์มครับพี่น้องกิตติพัฒน์ฟาร์มนะครับผมบ้านโคกยาวตำบลดงดวนอำเภอ
บ่น้อยครับ ครับผม ครับ ครับ น่าดูครับ
นาดูนนะครับจังหวัดมหาสารคามด้วยครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับผมทักทายมาได้ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ มาที่กิตติฟาร์มถือว่าเป็นคลิปแรกครับพี่น้องเอาตัวต่อไปนะครับผมเอาตัวต่อไปเบื้องแม่ท้องอยู่นะครับเนาะ
มีแต่แม่ทองครับพี่
เอาตัวนี้ สีแดงเข้มครับพี่น้องไผ่มักแบบแดงเข้มเข้มเม็ดบักขาวองตรงครับพี่น้องนะครับเม็ดบักขามองตรงเลยแม่นี่โบดจัดนะครับหนาลึกครับพี่น้องแม่นี่ นะครับท้องจะเดือนแล้วครับในท้องเพิ่น
อันนี้มันท้องใกล้คลอดเลยเด้พี่
ท้องจะคลอดแล้วนะครับเนาะ
แม่นแต่ว่ามันน่าสิเลียดอยู่หรอกครับ
เอาทองฮุสตันเก้าเก้าเก้าของหนองแดงฟาร์มใบหลอดครบครับพี่น้อง ผสมวันที่ยี่สิบหก ศูนย์สามหกห้าครับพี่น้องนะครับกำหนดคลอดกับเดือน อ่า มกราเนาะ
ครับผม
นะครับอันนี้น่าจะบวกลบนะครับผมตรวจท้องเรียบร้อย
ครับผม ตรวจท้องเรียบร้อย
กำหนดคลอดเดือนนี้ครับพี่น้องนะครับตำหนิมีหม่องใดบ่ครับ
บ่มีตำหนิครับนมติงกับบ่มีเลยครับ
อ่าบ่มีเนาะส่วนสูงอยู่ร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบครับ
สูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่น้องท้องที่ไหนค่าท้องครับนี่
ท้องที่สองครับพี่
เอาสองค่าท้องเนอะพี่น้องแม่นี่นะครับผม
ครับผม
ลูกสองค่าท้องครับพี่น้อง สำหรับผู้สนใจ เอางวดดีงวดทองไปเลี้ยงนะครับเลี้ยงข้าวเดียวนะครับก็ได้เห็นผลผลิตแล้วราคาเปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
แปดหมื่นเก้าพันครับ
อ่าแปดหมื่นกับอีกเก้าพันบาทครับพี่น้องราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้อง
เชื่องเลยพี่ ครับ
เอาแปดสิบเก้าต่อรองได้ติดทองกับพอนะครับผมฮุสตันเก้าเก้าเก้านะครับ
พุตตัน
ตัวนี้แดงเข้มตำนี้บ่มีจักหมองนะครับเนาะ
บ่มีครับพี่
อ่าตำนี้บ่มีจักหมองครับพี่น้องมานี่ของดีผ้าพีผ้าน้องว่าเบิงผ่านไปสามทองแล้วครับพี่น้อง นะครับมักตัวใดนะมักแบบใดนะครับทักมาได้สามเมียนี่แต่พี่น้องบอกว่าโอ้นะครับผมงบบ่หลายขอขยับราคามาจักหน่อยนะครับผม
เอาแม่แดงไปก่อนเลยครับ
เอา นะครับไล่จากราคาสูงลงมาหาราคาถือใจนะครับผู้มีเงินไต่หาก็มีได้พี่น้องไต่หางวดทองก็มีครับพี่น้อง นะครับเอาเบิ้งแม่นี่ก่อนนะครับผม ครับพี่น้อง ขามาเหยียดคักแขแม่นี่นะครับผม เอาตัวนี้เป็น แม่ทองนะครับเนาะ ท้องสาวคือท้องไหน
อันนี้ท้องแรกเลยครับพี่
อันนี้สาวท้องแรกนะครับผมท้องกับพ่อ มิสเตอร์สติงเล่สองศูนย์หนึ่งครับพี่น้องสติงเล่สองศูนย์หนึ่งของกามบูฟาร์มด้วยครับพี่น้องกามปูฟาร์ม
จริงเลย ครับผม
นะครับผสมหกสิงหาหกสี่ครับพี่น้องเอ้ยหกสิงหา
มันมันผสมรอบรอบรอบนี้ครับรอบเก้าพฤษภาเนี่ยครับ
อ่า อ๋อเก้าพฤษภาครับพี่น้องเอาเก้าพฤษภาหกหาครับพี่น้องนะครับเอาผมอ่านใบผิด
ผสมสมรอบสองครับ
ผสมรอบสองครับพี่น้องนะครับตัวนี้ เอาเหยียดดีนะครับ เอาประกันทองให้จักเดือนครับตัวนี้ประกันให้
มันอยู่ประมาณเจ็ดเดือนกว่าๆที่เขาเปลี่ยนนี่แหละพี่
อ่าเจ็ดเดือนกว่าๆนะครับผมส่วนสูงร้อยเท่าไหร่ครับ
ได้ร้อยห้าสิบอยู่ครับ
ร้อยห้าสิบครับพี่น้องนะครับผม เบิ้งนะครับ อันนี้นมกับไข่แล้วมีคลิปตรวจทองนะครับเนาะเอาประกันให้
ตัวนี้เขาตรวจท้องไว้แล้วครับ
เอาตรวจทองเรียบร้อยนะครับ
ครับผม
ฟังราคานะครับแม่นี่เปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
ผมเปิดไว้หกหมื่นกับอีกห้าพันครับ
หกหมื่นกับอีกห้าพันนะพี่น้องหกสิบห้า ประกันทองนะครับสติงเล่สองศูนย์หนึ่งของกามปูฟาร์มตำนี้ไม่มีจักหมองนะครับเนาะ
บอครับ
อ่าตำนี้ไม่มีนะครับผมส่วนสูงกับตามเพื่อนที่แจ้งไปด้วยครับพี่น้องนะครับเบื้องทางถ่ายจักหน่อยนะครับ เอา
ผมเชื่องดีด้วยพี่ นี่แต่เชื่องเชื่อง
เอาเชื่องดีครับพี่น้อง นะครับ เอาแข้งขาก็ดี เอาสนใจก็ทักมาได้นะครับผมทักมาได้เอาตัวสุดท้ายครับพี่น้องตัวที่ อ่าตัวที่ท้ายป่ะครับตัวนี้
อันนี้ราคาย่อมเยาครับพี่
อันนี้สบายกระเป๋าเนาะ
ครับ
สำหรับผู้งบบ่หลายมาเบิ้งรุ่นสบายกระเป๋าครับพี่น้องบาทนี้
ครับผม
นะครับตัวนี้เป็น เอ่องัวดำครับพี่น้องมักไผมักสีดำ
สายดำ
สายดำท้องที่ใดครับได้ท้องเพิ่น
อันนี้ท้องที่สองครับพี่
เอาสองค่าท้องเนาะครับเนาะ
ครับผม
สองค่าท้องเด้อพี่น้องส่วนสูงร้อยสี่สิบฮอดบ่
ก็อยู่ประมาณสามสิบแปดสามสิบเก้านี่แหละครับ
อ่าร้อยสามแปดร้อยสามเก้าท้องทับหลอดคือโค้มโต
อันนี้โคมโตครับพี่
โค้มโตจากเดือนเราในท้องตรวจ
ประมาณสี่เดือนกว่าๆนี่แหละครับ
ท้องประมาณสี่เดือนประกันท้องให้นะครับตัวนี้นะครับไต่หานะครับเปิดไปไลฟ์ไปนะครับผม
ครับผม สี่หมื่นกับอีกเก้าพันครับ
สี่สิบเก้าราคานี่ราคาห้องต่อรองได้
ครับ
ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลนะครับพี่น้องอย่าลืมนะครับมีรถส่งพร้อมเรียบร้อยมาเบิ้งตัวจริงก่อนก็ได้
ครับผม ครับ
นะครับทางอ่าสิว่าหน้าดุนกับว่าแมนครับพี่น้องหมู่บ้านอยู่ชายแดนครับย่างศรีสุราษฎร์พอดีพอดีครับพี่น้อง
ครับผม
แต่เข็บพอดี
ครับ
นะครับแต่ว่าเพิ่นบ้านเพิ่นก็ขึ้นหน้าดูนครับพี่น้อง
ครับ
สำหรับผู้สนใจเบิดไปครับผม
เบิร์ดแล้วครับ
เบิดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องสนใจก็มาเยี่ยมมาชมได้นะครับแต่ละโต
ครับผม
นะครับผมแม่ท้องเอามักท้องแก่แม่นี่ก็ท้องแก่ครับพี่น้องนะครับผมแปดเดือนอ่าเก้าเดือนแล้ว
เก้าเดือนแล้วครับ
นะครับกำหนดคลอดแล้วเอาหรือมักแปดเดือนกว่ากับแม่นี่
ครับ
นะครับแม่สาวน้อยก็มีครับพี่น้องสำหรับผู้มัก
อันนี้มาเบิ่งอยู่ขอกก่อนเลยครับ
แม่สาวน้อยขันมักก็มาบอกเอานะครับผม
มาต่อเอา
เอาจะเดือนแล้วครับแม่สาวตัวนี้
อันนี้มันปีก็อีกเจ็ดแปดเดือนนี่แหละพี่
อ่าหนึ่งปีก็อีกเจ็ดแปดเดือนเนาะ
เพิ่นว่าเพิ่นว่าใบเก่านี่มันลูกหาสองศูนย์เด้
ลูก เอส เค ห้าสองศูนย์ป่ะครับ
แต่ว่ามันใบเพิ่นไม่ได้เก็บไว้ไหมผู้เฒ่าเพิ่นป่าแล้ว
อืม โอ้ส่วนสูงขึ้นร้อยสี่สิบบวกแล้วครับพี่น้องนะครับส่วนสูงร้อยสี่สิบบวก
นะครับผม งามนะครับตัวนี้งาม
เอาขาอยู่เกินสี่อยู่เนาะ
ครับเดี๋ยวมาคุยกันถ้าอยากได้
<laughs> ตัวนี้ก็เกินสี่อยู่ครับพี่น้องสำหรับผู้สนใจนะครับผมเอาผู้มาเยี่ยมมาชมกันง่ายๆเลย
ครับ จังว่า ครับผม แมนครับ
นะครับจิตติพัฒน์ฟาร์มนะครับผมบ้านโคกย่าวตำบลดงดวนอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามนะครับผมเบอร์โทรศูนย์
ครับ ครับผม
เก้า ศูนย์ ห้า ห้า สาม หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง add เบอร์โทร add ไลน์เป็นเบอร์โทรนะครับพี่น้องนะครับผมเอานะครับซื้อเรียนพี่ซื้อว่าได้ก็ครับ
ครับ ปุ๊ครับ
อ่าพี่ปุ๊ครับพี่น้องอ่าทักทายมาได้นะครับผมผ่านไปผ่านมาทางหน้าดูนทางย่างศรีสุราษฎร์สิว่าหน้าดูนกับพ่อแมนครับพี่น้อง
ครับผม มันเป็นชายแดนไหมพี่
แต่เข็บชายแดนกับย่างศรีสุราษฎร์เลยผมมาที่ไหนผมเข้าใจว่าเป็นย่างศรีสุราษฎร์นะครับผม
แมนครับ ก็ออกจากยางมาบ่กี่บ่กี่โลหรอกครับบ่บ่ถึงโลเลยซ้ำครับ
ครับผม เอานะครับวันนี้ก็เต็มอิ่มครับพี่น้องนะครับเปิดราคาหน้าคอกหน้าฟาร์มผมกับไปเป็นซื้อกลางผู้ใดงัวไปเลี้ยงก็ขอให้โชคให้มันขวดลูกตัวเมียจังได้ตัวนี้ไปก็ขอให้เป็นฝาแฝดตัวเมียงามๆเลยนะครับพี่น้อง
ครับ ครับผม ผมผมว่ารุ่นแฝดเลยพี่มันท้องใหญ่ไหม
นะครับผม โอ้ครับพี่น้องตัวนี้ใหญ่หนาดี
ท้องใหญ่ครับพี่อืม
นะครับผมอ้างดีพร้อมนะครับพี่น้องนะครับ
หนังดี
ท้องใหญ่ปานนี้ผมบอกว่า <laughs> มีรุ่นมีรุ่นนะครับมีรุ่นนะครับหรือมักใหญ่ๆบดๆก็ต้องแม่นี่
ครับ ครับ
นะครับผมเจ้าของคอกเจ้าของเพิ่นเปิดเองล่ะพี่น้องนะครับผมผู้มักเลี้ยงงัวเพิ่นก็มีความสุขที่จะอยู่กับงัวนะครับมีผลผลิตออกมาก็แบ่งได้ทุกโตสำหรับผู้สนใจ นะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณพี่ปุ้ยหลายนะครับผม
ครับ
ผู้มักงัวดีมีคุณภาพก็ฝากไว้ครับพี่น้องจิตติพัฒน์ฟาร์มนะครับผมสำหรับคลิปนี้จากลาไปทางนี้ขอบคุณหลายครับผม
ครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ